มีที่เดียวมีแค่เว็บเดียวที่มีบ้านหลังนี้ ที่เรามั่นใจเพราะว่าเรามีเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะเขาซื้อเราถามเขาว่าซื้อจากที่ไหนติดต่อเซลล์ยังไงเขาก็แนะนำที่นี่มาซึ่งมันตรงกับที่เราไปหาพอดีค่ะเราก็เลยตัดสินใจคุยกับเซลล์ที่นี่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเฟิร์นค่ะซื้อบ้านจากบางกอกแอสเซทค่ะที่ประชาชื่น8จากเซลล์คุณกระติ๊บค่ะ เป็นบ้านเช่าค่ะมือสองแล้วก็ที่มีปัญหาก็คือโครงสร้างบ้านมันค่อนข้างเก่าแล้วค่ะเราก็เลยอยากได้บ้านใหม่อะค่ะที่เป็นบ้านของเราเองก็เลยหาจากในเว็บค่ะแล้วก็เจอบ้านจากบางกอกแอสเซทที่มันอยู่ใกล้ๆกับที่ทำงานเราเราเดินทางสะดวกอยู่ใกล้กับบ้านเก่าเราด้วยเราก็เลย ติดต่อทางไลน์ไปค่ะแล้วก็เซลล์ก็คือคุณกระติ๊บก็โทรมาติดต่อมาค่ะ ดูใกล้ที่ทำงานค่ะเราคือคุ้นเคยกับการเดินทางแล้วก็ที่สำคัญคืออยู่ใกล้บ้านพ่อแม่ที่ตัดสินใจเอาที่นี่เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านพ่อแม่ค่ะพ่อแม่เดินทางสะดวกแล้วก็ถ้าพ่อแม่โอเคเราก็โอเค เรา search Google จากทำเลก่อนค่ะเราอยู่แถวมอธุรกิจใช่ไหมคะเราก็อยากได้แถวนั้นเราก็ดูหลายเว็บเลยแล้วก็เรามาเจอที่นี่ที่มีอยู่ใกล้ กับบ้านเก่าเราแล้วก็อยู่ตรงข้ามเลยค่ะเราก็เลยอ๋อโอเคเอาที่นี่แหละเพราะอยู่ใกล้เกินมีที่เดียวมีแค่เว็บเดียวที่มีบ้านหลังนี้ เราก็เลยโอเคติดต่อไปค่ะ ที่เรามั่นใจเพราะว่าเรามีเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะเขาซื้อเราถามเขาว่าซื้อจากที่ไหนติดต่อเซลล์ยังไงเขาก็แนะนำที่นี่มาซึ่งมันตรงกับที่เราไปหาพอดีค่ะเพื่อนก็แนะนำว่าที่นี่โอเคเราก็เลยตัดสินใจคุยกับเซลล์ที่นี่ค่ะเพราะว่าหนึ่งบ้านมารีโนเวทแล้วอะค่ะสภาพมันค่อนข้างดีเราชอบสภาพแวดล้อมข้างๆแล้วก็พอเข้าไปอะค่ะส่วนใหญ่เราจะดูว่าบ้านมันเก่าไหมเพราะว่าบ้านที่อยู่ปัจจุบันมันเก่าอะค่ะเราแค่ดูว่ามันโอเคเพราะว่าเราไม่ได้อยู่หลายคนห้องมี2ห้องอะไรแบบนี้ก็คือโอเคแล้วเราไม่ได้ดูอะไรมากค่ะแค่เดินทางสะดวกก็พอ วันไปดูมีคุณแม่ไปด้วยค่ะก็คือถ้าแม่บอกว่าไม่โอเควันนั้นเราก็อาจจะไม่เอาแต่ว่าอันนี้แม่โอเค ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยค่ะติดต่อสอบถามอะไรก็คือจะดึกขนาดไหนก็ตอบทุกอย่างคืออำนวยความสะดวกเราหมดเลยคือเราแทบจะไม่ทำอะไรแล้วแค่สอบถามไปเนี่ยคุณกติก็จะดำเนินการให้หมดเลยความคืบหน้ารายงานเราตลอดเลยอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนแรกมีถอดใจแล้วเพราะว่าตอนแรกวงเงินเราไม่ถึงแต่ว่าคุณกติก็ช่วยคือดำเนินการให้ติดต่อเจ้าของบ้านอะไรเงี้ยเราก็คุยกับป้าเจ้าของบ้านค่ะตอนแรกเรากังวลว่าเราจะเอาดีไหมจนล่าสุดเมื่อประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วป้าเจ้าของบ้านเขาก็โอเคกับวงเงินที่เรากู้มาได้คุณกติก็ดำเนินการให้แล้วก็เลยเอาค่ะตอนนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าเราจะได้บ้านเป็นของตัวเองเนาะเราก็ในหัวเราตอนนี้คือคิดแล้วว่าเราจะตกแต่งห้องตกแต่งบ้านยังไงคือเราคิดไว้หมดแล้วในหัวเราอะเหลือแค่กลับไปทำบ้าน ซื้อบ้านกับบางกอกแอสเซทนะคะอย่างแรกเลยเซลล์บริการดีค่ะตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะเราแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยเราติดต่อสอบถามเซลล์ได้ตลอดเวลาเลยค่ะเขาบริการดีแล้วก็พูดจาสุภาพช่วยเหลือเราทุกอย่างเลยค่ะส่วนเรื่องทำเลบ้านนะคะถ้ามันตรงใจเนี่ยเราสามารถขอเข้าไปดูบ้านก่อนแล้วก็เลือกได้เลยค่ะทุกอย่างดีค่ะอยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็เลือกใช้บริการกับบางกอกแอสเซทนะคะขอบคุณค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ